สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับหลานใหม่ครับผมพร้อมกับมาเดี่ยวนะครับ
ตามประสามะเดี่ยวครับ
สองพ่อลูกมาเจอกันนะครับ ความ แซ่บยังค่อยเกิดขึ้นนะครับผม อ้าวไปดูใกล้ๆกันหน่อย ซกเล็กครับซกเล็ก ตอนนี้ซกเล็ก แล้วตัวนี้ซอยจุบุ้ยเบิ่งเนื้อครับเนี่ย เนื้อตอนงามๆซอยไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กับเจียวคนๆนะครับกับมักผักมักแตงนะครับมื้อนี้ มาเลยครับจวด กินเที่ยงนำกัน
เที่ยงตอนค่ำ
เที่ยงเที่ยงคำ <laughs> โอ้เขาเขาเขาเหนียวไม่อ่อนๆ
คุณเวทโดน <laughs> วันพอสิ
บ่มีเวลาออกมา ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เกือบหกโมงแล้วครับกินข้าวเที่ยง มามามีนะ ก็นะ คำใหญ่ๆแดงๆครับ อืม ซอยจุ พร้อมกับตับนะครับคือเขา ผักแก้วเพี้ย คนๆครับ ทำจิบเก็บ ครับเนื้อ ครับตับใส่เป็นซ้ำกับตับอีกนะ สามอย่างเลยครับ ฟาด คำยังไงครับ
มื้อนี้เฮ็ดสู่พ่อกิน <coughs> จักผ่านบ่บุปรุงเอาเด้อ
ฝีมือมาเดี๋ยว
เมื่อวานก็จุ
เมื่อวานครับอัน
กับทีมงาน จารย์เต้ย
ทีมงาน อันอ้ายยังบ่ตาย อีหยังอะนะ บ่เป็นหยังอ้ายยังบ่ตายเห็นบ่ เพลง
เวอร์ชันหมอลำสายหมอลำ
ก็พอดีเป่าเป่าเพลงนั้นคิดพ้อ งัดทั้งงัด
อืม
เอาเอาลูกของงัดทั้งงัดมาเป่าใส่ลำ
อืม
เข้าบ่เข้าเลยเนาะ
เด้อเด้อ
เตเล่นเล่นเตเล่นเล่นเตเล่นเตเล่นเล่นเล่นเต เอาลูกลูกเด่นของงัดทั้งงัดนะครับ มามาใส่
ฝากติดตามด้วยครับ <coughs> เข้าไปเบิ่ง อิหยังก่อน
ช่องชีเซอร์
บ่เป็นหยังอ้ายยังบ่ตาย
เพลงบ่เป็นหยังอ้ายยังบ่ตายนะครับทั้งสองเวอร์ชันนะครับ ทั้งเวอร์ชันแรปแล้วก็ทั้งเวอร์ชัน หมอลำ
สายจุกันเพิ่นเตย เพลงเพลงนี้โปรเจกต์กินซอยจุเนาะ
แล้วกินช่วยจัวเราก็เลยคิดว่าถ้ามันจะอัดเพลงอย่างเดียวเดียว
อืมครับ ตอนแรกคิดว่า มากินซื่อๆ
อ่า
แทบจะบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ว่าสิมากินแล้วก็กลับนี่ล่ะโอ้ได้มาแล้วต้องมีหยังสักอย่างหนึ่งเฮ็ดนะ
อืม
ถ้าบ่ cover ก็เฮ็ดหยังก็เลย แล้วก็เลยเอาเพลงนี่ล่ะ ที่แต่งไว้แปดปีนะมาเฮ็ดเล่นๆนะ
อ่า อืม
เฮ็ดกันเล่นๆสองชั่วโมงอะเฮ็ดเพลงนี้ ก็เนี่ยได้เป็นเวอร์ชันนั้น <laughs> แรกเลย
ได้จักได้จักล้าน
หกล้านมั้ง
หกล้านวิวนะครับเพลงเพลงเวอร์ชันแรกนะครับเวอร์ชันแรป ไทยก็ไปไทยโยนกระท่อมน้อยอยู่หน้าของ เจียงหน้าน้อยของตามมาตามมะเดี่ยวกับกวางน้อยนะครับมองมองสถานที่ถ่ายทำ เมื่อวานไทยเอง
แม่นไทย
ไทยเองก็ไทยอยู่หม่องเก่าไทยอยู่หม่องเก่า
ไทยเมื่อวาน <coughs> มาตัดเมื่อคืนฮอดตีสองเลยล่ะ
ตัดเมื่อคืนนะครับเมื่อนี้ปล่อยแล้วครับเพลงบ่เป็นหยังอ้ายยังบ่ตายของเต้ยอธิบดินทร์ในช่องทีเซอร์ซาว นะครับ ฝากติดตามในเด้อฝากติดตามลูกและติดตามหลานนะครับผม
ไปคอมเมนต์นะครับผู้ใดตามมาจากซอยจุ
เต้ยอธิบดินทร์กับเจ้าของเพลงฮักเอ่องัดทั้งงัดแหละครับ งัดทั้งงัดก็ ยังเบิ่งได้คือเก่าอยู่ในช่องนั่นคือเก่าเนาะ
ครับ
เสียงแซกของไอ้ ปู่กับหลานน้อยเนี่ยครับเสียงแซกของผมนี่แหละ
ฝีมือ
แต่บาดนี้ผมก็เลยเพลงเพลงเวอร์ชันหมอลำนี่ผมก็เลยเอา เอาลูกเอาความเอาคำที่เป่าเพลงงัดทั้งงัดนะเป่าแซกเพลงงัดทั้งงัดมามาเป่าเขาในหมอลำ <laughs> อ่ะฟังเข้าไปลองฟังเบิ่งครับผม อ่ะมาแซ่บกันต่อ โอ้คักเด้ บ่ได้กินโดนนะก็ บ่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 ได้กินโดน
หมอห้ามบ่นี่
ฮะ
หมอห้ามอยู่บ่
โอ้ยเหลือสี่เดือน สี่เดือนค่อยเจอกันปูนวันที่สิ้นเดือนมกรา
อืมดีขึ้นเนาะ
วันที่สามสิบมกราค่อยจะไปหาหมออีก ยาเขาเจ้าซุ่มส่วนมากเขาเจ้ากินเช้าแลง อันนี้หมอให้กินตั้งแต่ยามมื้อเช้าครึ่งเม็ด
อืม ลดลงบ่
รสก็คือ
ลดเอง หรือว่า
หมอจ้ะหมอสั่ง
เอามา
ที่จริงหมอจะ ให้มารับยาที่อนามัยหมู่ม่น
อืม
คือสะดวกอยู่โรงพยาบาลคนหลายสะดวกไปรับอยู่ที่โรงพยาบาลอนามัยบ่ โรงพยาบาลตำบลบ่ เลยถามหมอว่า เอ่ออยู่หันมันมี ได้เจาะเลือดหรือว่ามีห้องแลบตรวจเหมือนกับอยู่โรงพยาบาลใหญ่บ่นะ หมอก็เลยว่า อาจจะมีตั้งแต่ อ่าเจาะ คือตรวจตรวจปลายนิ้ว ซึ่งตรวจปลายนิ้วของเขาก็มีเองอยู่แล้วก็เลยว่าเออ
ตรวจเอง
ก็เลยบ่เป็นหยังดอก ผมสะดวกมาโรงพยาบาลเพราะผมต้องการที่จะตรวจจาก มา เอาผลตรวจจากห้องแลบใหญ่เนาะก็เลยว่าไปพุ่น นัดสี่เดือน ไปงวดหน้าย่านเป็นครึ่งปีอยู่ ย่านเป็นหกเดือนอยู่ สไตล์เก่าครับ ที่ไหนห้องห้องบ่มี มันได้เอากล้องออกถอยออกไปไกลนะครับถ้าเอามาไกลมันก็ถ้าเห็นอาหารหัวมันก็ขาดตั้งแต่นี้ยังขาดอยู่เนี่ยครับหัวหัวยังหลุดอยู่
ทรงผมเดียวกันแล้ว
ถ้า ถ้ามาอ่าเอาคือเขาเจ้านะประมาณนะเอาเอาเอามารอรอรอไกลปากแล้วเห็นหน้าได้ชัดแล้วก็เห็นอาหารได้ชัดเจน เขาจะเฮ็ดด้วยครับอยากเฮ็ดมันก็ดีนะครับดีเรียกว่าดี เป็นการอ่า นำเสนอที่ดีชัดเจนนะครับ แต่ว่านี่ก็เป็น ในนามว่าความธรรมชาติเนาะครับช่องของเฮาก็ได้ ช่องพ่อลูก ที่ผ้ามูจ้อยไอ้ซอยจุครับ <laughs> แม่นอีหลีเนาะเฮาเฮาจุอาจจะเป็นช่วงแรกช่วงชุดแรกๆเนาะ
มันมีมาก่อนแต่ว่าเห็นคนไทยบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นตอนแรกเลย
มีมาก่อน แต่ว่าของเฮาเนี่ยจะเป็นคลิปที่ออกซอยจุคลิปล้านวิว ของคนแรกเนาะ ช่องตามประสามะเดี่ยวนะครับ ทั้งที่ที่ผมกับว่าไหนมีช่องดอก
อืมพริกกระจวด พริกเผ็ด
ขมขมความดีเว้ย มาครบทุกคนครับเก่าครับ หลานน้อยครับ อ่า ผู้ตะวันนะครับนอนหลับ แมวนอนอยู่หัน ผู้วิ่งกับใบเตยอยู่ ในห้อง พากันใหญ่กับน้องพากันเล่นกันอยู่ในห้อง
กินข้าวอิ่มเหมือนอยู่ผ้าไป เล่นไม่หรอก
ไปจังหน่อยไประบายสีซะ <laughs> ระบายสีป่ะน้องประจักษ์
นักเบิ่งก่อน ลงไปมองที่ พูดตา
อืม
<laughs> พูดทาน
ไปเล่นสนามเด็กเล่นให้เพิ่นเพิ่นแล่นออกกำลังกายเพิ่น
แลนอะไรนะ ถ้าน้องประจักษ์ตอนกลางคืนเขาเปิดบ่
เปิดถึงสองทุ่ม พ่อพ่อไทยชิมบ่เนี่ย
อืม
พ่อได้ท่าหยังบ่เนี่ย
อืม
<laughs> ว่าพี่น้อง
หน้าใส สุขภาพดี
นี่ล่ะคือ อันนี้พ่ออันนี้ลูกระบาดเนี่ย อ่าส่วนส่วนมินตามินตาเนี่ยเกิดเกิดเกิดหลัง เกิดรุ่นมาเดี่ยวปีนึงครับมาเดี่ยวเกิดก่อนเป็นอ้ายมินตาอีก อ้าวมาสวัสดีหน่อยลูก มามาสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีค่ะ
อ่าอยากว่าอย่างบ่
โอ้โหคุณวิ่งมาว่าอย่างบอกมามามาตรงนี้ลูก
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงเนี้ยมาอยู่เนี่ยมาอยู่นี่มามาด้านนี้ถึงจะได้ยินอยู่นั่นไม่ได้ยินเดี๋ยว
ตรงตรงข้างพ่อเนี่ย
มาอยู่นี่
เอาผู้พิงอยากพูดอะไรกับ เอฟ ซี ไหมครับ
อืม
เอาพูดดิ
อ่าบอกว่าเฮาหากันบ่ได้เด้อเอา
เอาขอคำคมหนึ่งประโยค
ขอคำคำคมที่ขอคำคมหน่อย
เฮาฮักกันบ่หยังก็
บอก
เฮาฮักกันบ่
บ่ได้ดอก
บ่ได้
บ่ได้
บ่ได้ดอกว่ะ
อีพ่อ
บ่ได้ดอก
อีพ่อบอกหยังก็
เพราะ
อีพ่อบอก
เฮายังบ่ใหญ่
เฮายัง
เอาบอกไม่เด้อบอกบอกไม่
เอาพูดเลย
เฮายังบ่ใหญ่
อ้าวหนึ่งสองสามเฮาหากันบ่ได้หนึ่งสองสาม
เฮายังฮักกันบ่หนูลืมแล้ว
<laughs> พี่ใบเตยเหรอเรียกพี่ใบเตยมาดิ
ไม่ต้องเขินหรอก
เดี๋ยวปู่จะปิดคลิปแล้ว
ทำไมอะ
ให้พี่พี่ใบเตยมาสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
ปู่ถ่ายนานแล้ว
อ่า เอาสวัสดี เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี คิดถึง มามาเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะหนู
เอาขอคำคมหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อหยัง
หนูชื่อใบเตยคนอุดรค่ะ
อ่าขอคำคมหนึ่งประโยคแล้ว
อ่า คำคมหนึ่งประโยคคือคำว่า
อะไร ถ้ายังฮักกันอีหลีบ่ได้ดอก อีพ่อบอกเฮาบ่ทันใหญ่
มันไม่เห็นนะพวก พวกพี่ต้องนั่งลงเออ
<laughs>
โน้ไม่ลง
อ๋อว่าว่าอย่างไรกันนะเฮายังฮักกันเนี่ย
อืม
ถ้ายังหากันว่าได้อีวอวอ หาว่าทางไง
คาปูดิคาปูชิโน่ดิมาเต้นดิ
อ๋อ
เต้นคาปูให้ให้ให้ดูหน่อยนะ
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอเปรสโซเฮเฮอาราบิกา โรโบตาเฮเฮอะไรดีนะพวกทับสวรีจะกินนะหรือปลาทองโกบาซอยบานลาเต้
โอเค
อ้าวใบเตยมีอะไรจะทำให้ดูไหม
ไม่
ไม่นะเกิน
เขินอายปะ
หนูมีหนูมี
อายแล้ว โอเคเอามากันสวัสดีกัน
โอเค
สวัสดี
มาสวัสดีก่อนนะ
โอโอเคครับสำหรับอ่าคลิปนี้เนาะกินซอยจุ มีซอยจุมีซกเล็กนะครับซกเก็บซกเล็กใส่เลือดนะครับ เจ้าเพียคนๆนะครับ วันนี้อ่าตามภาษามะเดี่ยวผ้าลูกผ้าหลานมามามาหยามปูนะครับ มาหยามปู ก็เพิ่งจะได้ออกมากินอ่าซกเล็กนี่แหละเพราะว่าติดภารกิจเนาะติดติดแขกติดคนอยู่เพิ่งจะมากับคำพอดีครับได้ไต่ไฟแล้วนะครับกับคำก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีต่อใจจังได้ก็ดีต่อใจคือเก่านะครับ ผมเอา มีอะไรจะฝากไหมตามภาษา
อืมบ่มี
ว่ามี
กะ
<laughs> มีแต่ความแสบความนัวมาฝากเนาะครับพี่น้องเนาะ
คือฮอดทุกคนคือเก่าครับ เอฟ ซี ยังที่ติดตาม ที่ที่ยังเป็นคนเก่าที่ที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นเนาะครับ ของครอบครัวที่ยังบ่ทิ้งกันก็ขอขอบขอบพระคุณหลายๆครับ
ครับ ครับ
ที่ฮักแพงเนาะ
ครับหักเพียงขอบคุณตัวอ้วนนะครับเอาลูกหลานมามานี่มาสำหรับมื้อนี้ผมผมปูกับหลานน้อยนะครับตามภาษามะเดี่ยวกวางน้อยผู้ตะวันใจตัวน้อยแล้วก็พร้อมกับหลานน้อยผู้พิงผู้อ่าผู้พิงแล้วก็หลานน้อยใบเตยวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า มา
สวัส
ขอกล่าวสวัสดี
สวัสดี
ดี
ครับ
จ้า